ใช้มา2ปีแล้วคับทุกผู้ชมครับใช้แบบสมบุกสมบันนะครับแต่เราก็มีวิธีการรักษาดูแลเครื่องยนต์นะครับในมี16นิ้วกับเครื่องสัญญาณสายสายไข็ของเมซูฟูจิ2.5แรงคับทุกผู้ชมเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับเฉดดิษบ้านเราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมเข้าสวนอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้มีรายการพิเศษครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมาตัดหญ้าคันนาที่สุดของผมนะครับโดยใช้เครื่องตัดหญ้าแบบสายสายแข็งที่ผมได้รีวิวไปนะครับก็เป็นยี่ห้อมิซูฟูจิซึ้อมาในราคา1,650บาทครับใช้มา2ปีแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูการตัดกันนะครับไปดูถาภาพเฟกเครื่องมีหลายๆท่านถามว่ายังใช้ดีอยู่ไหมแล้วเป็นยังไงแล้วมีอะไรขายหมครับ คลิปนี้จะมีคําตอบให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่ถามมานะครับว่าใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวจะทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับติดตามชมให้จบคลิปนะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านผู้ชมที่ทําสวนทําไร่ทํานาที่จะหาเครื่องกระยาแบบสายแข็งราคาถูกคุ้มค่าครับท่านผู้ชมครับรับรองคุ้มค่าครับผมมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยใช้อะไรคุ้มค่าเกี่ยวกับการเกษตรมาบอกท่านผู้ชมนะครับติดตามรับชมเลยนะครับในี่ับท่านผู้ชมครับ เครื่องตัดหญ้าที่ผมซื้อมาในราคา1,650บาทนะครับใช้มา2ปีแล้วครับทุกผู้ชมครับใช้แบบสมบุกสุมบันนะครับแต่เราก็มีวิธีการรักษาดูแลเครื่องยนต์นะครับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับทุกผู้ชมครับเวลาผสมน้ำมันก็ผสมใช้ 2T ทีด้วยนะครับบางคนบางท่านไม่รู้ไม่ผสม2ทีเครื่องก็พังนะครับก็เป็นยี่ห้อมิตซูฟูจิ MFC 1 1 MKTE นะครับนี่ครับรุ่นนี้ครับ1,650าบาทนะครับ ผมซื้อมาจากลาซาด้านะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมก็สั่งผ่านลาซาด้าได้เลยนะครับตอนนี้ราคาก็อาจจะขึ้นบ้างลงบ้างนะครับแต่ตอนผมซื้อนี้1,650บาทนะครับใช้ดีครับท่านผู้ชมครับมีท่านผู้ชมถามว่าเดี๋ยวนี้ใช้ดีไหมเครื่องเป็นยังไงบ้างครับใช้ทนเช้ทานครับท่านผู้ชมครับไม่เสียเลยนะครับผมใช้ตัดหญ้าคนาของผมครับนี่ครับดูนาของผมครับตอนนี้ทําเป็นสวนพริกนะครับเนื้อที่8ไร่นะครับแล้วก็ตัดสวนด้วยนะครับ ก็เป um, ็นร right. ุ่นสพายแบบสายแข็งนะครับก้านแข็งก็แบบนี้นะครับตามที่ภาษาชาวบ้านเรียกนะครับตัวนี้ผมก็มาปรับที่สพายใหม่นะครับไปดูใบมีดที่จะตัดวันในวันนี้ครับดูหน้างานของผมครับนะครับหญ้าคันนาครับตัดไปแล้วครึ่งคันนานะครับครับหน้างานครับมาดูกันนี่ครับยาวๆเลยนะครับใบมีดถ้าหน้างานแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับผมใช้16นิ้วนะครับน่ครับความยาว16นิ้วตอนนี้ก็เหลือประมาณ15นิ้วนะครับ ก็เวลาทํางานก็จะได้กวาดหญ้าแบบสบายสบายแบบยาวๆเลยนะครับเวลาที่ตัดหญ้าในนาข้าวครับผมใช้12นิ้วหรือว่า1 4นิ้วนะครับก็ใช้แบบมีดให้สมกับหน้างานครับงานของเราจะได้เร็วนะครับนี่ครับมาดูสภาพเครื่องครับนี่ครับก็เป็นหัวเกียร์นะครับนี่ก็เป็นก้านของเขาครับเขาจะส่งมาครบชุดเลยครับท่านผู้ชมครับเราองก็มาประกอบเองนะครับรุ่นนี้ใช้ดีครับท่านผู้ชมครับใช้ดีใช้ทนใช้ทานนะครับแต่การดูแลรักษาเครื่อง ผมก็ได้ทําคลิปลงไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูคลิปเดิมยของผมได้นะครับการดูแลรักษาเครื่องการผสมสองทีการปรับน้ํามันทําให้ดูยี่ห้อเอทีนะครับครับก็เป็นของยี่ห้อมิซูฟูจิรุ่น MFC11 MKTE นะครับ1,650บาทครับท่านผู้ชมครับรุ่นนี้ครับรับรองครับผมใช้มา2ปีใช้ดีครับอยากจะแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับตัดหน้างานแบบนี้นะครับใช้ใบมีด16นิ้วนะครับตัวนี้คงเหลือ15นิ้วนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวคุณพ่อจะตัดให้ดูผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับตัดหน้างานคันาแบบแห้งๆแบบนี้นะครับนี่ครับตัดไปครึ่งขนาแล้วครับเดี๋ยวอีกครึ่งขนานะครับจะใช้เครื่องตัวนี้ตัดแล้ะครับตอนเช้านี้ตัดได้ครึ่งแล้วครับนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับรับชมพร้อมกันนะครับเอาคุณพ่อจิดเครื่องเลยครับตัดเครื่องครับเปิดสวิต ทา้งเดี่ยวติดเลยนะครับท่านผู้ชมครับอาเของสายสะพายครับเ,เดินตามไปเลยนะครับดูการตัดน,น,นะครับท่านผู้ชมครับถ้ายา,ยาวๆหน้าแห้งๆแบบนี้นะครับทัานกว้างๆแบบนี้กวาดตัดกวาดตัดกวาดเลยนะครับไปไม่16งหกนิ้วใช้ดีครับท่านผู้ชม ตัดกวาดเลยนะครับแล้วก่อนหน้านี้ตัดข้างนี้ไปแล้วนะครับนะครับตัดข้างนี้ลงมาครับตัวนี้เราก็จะตัดข้างนี้ขึ้นไปนะครับนี่ครับสบายสายแล้วครับหญ้าแบบนี้นะครับหญ้าทึบกว่าน,นี้ของมิซูฟูจิ2.5แรงเครื่องนี้ก็ลุยมาแล้วครับท่านผู้ชมถ้าหญ้าขัดน,นานะครับเวลาเราปลูกข้าวครับผมใช้ เมีสิบสองนิ้วครับท่านผู้ชมตัดง่ายครับถ้าตัดกวาดทิ้งแบบนี้นะครับสิบหกนิ้วเลยครับท่านผู้ชมไปมากครับนี่ครับต,ตัดกวาดทิ้งเลยนะครับไม่เหลือครับไม่เหลือดูเครื่องครับดูเครื่อง ยาแบบนี้ม่เหลือครับกับใบมีด16นิ้วนะครับถ้าใช้12นิ้วจะช้าครับท่านผู้ชมนี่ครับยาแบบนี้เบาเบาเลยครับดูการทำงานของเครื่องไม่หนักเลยนะครับท่านผู้ชมยาแบบนี้เบาเบาสบายๆนะครับาำรับเครื่อง2.5แรงเหลือเบื่อเลยนะครับดูการทำงานของเครื่องครับ เสียงเครื่องเบาๆครับไม่แรงเลยนะครับครับเอาพ่อแสบนีสบายๆเลยนะครับแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ใบมีดให้สูงบหน้างานนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราใช้ใบมีดให้เหมาะสมบหน้างานงานของเราจะไวครับแล้วก็เครื่องก็ไม่ทํางานหนักนะครับตอนนี้ผมใช้ใบมีด16นิ้วนะครับ ใช้ตัดกวาดทิ้งนะครับนี่ครับกวาดทิ้งแบบนี้งานก็เสร็จไว้นะครับถ้าเราใช้ใบมีสิบสองนิ้วครับงานก็จะช้าครับเครื่องก็ทํางานนานนะครับกว่าจะเสร็จงานนะครับถ้าหญ้ายาวหญ้าหนักกวาดทิ้งกวาดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งนะครับใบมีสิบหกนิ้วเหมาะสมครับ การที่แคบๆอย่างเช่นตัดคันนาไนนาข้าวครับผมใช้12นิ้วครับเพราะว่าเราจะต้องไม่ให้ถูกต้นข้าวนะครับแบบนี้สบายเลยครับมี16นิ้วกับเครื่องสั่นย่าสายสายแข็งของมิตซูฟูจิ2.5แรงข้าบท่านผู้ชมเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับเครื่องนี้ใช้มา2ปีกว่าครับท่านผู้ชมครับที่ผมรีวิวท่านผู้ชมได้รับชมนะครับตอนนี้ยังใช้งานดีครับ เครื่องไม่พัง <ambiguous> เครื่องไม่เป็นไรนะครับถ้าอยู่กับผมนี่ครับรับรองใช้งานแบบสมบุกสมบันครับแต่เราก็มีวิธีในการดูแลเคร,รื่องนะครับการดูแลเคร,รื่องครับผมก็ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นการผสมสองทีการดูแลเครื่องเวลาเราจะหยุดงานเวลาเราจะทํางานนะครับเร,ริ่มเติมํางานจะต้องทําอย่างไรบ้างผมทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะครับ ไปดูคลิปเดิวๆของผมได้เลยนะครับเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าสะพายสายไขยมิสูฟูจิเครื่องนี้นะครับในราคา1650าบาทครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับทุนผู้ชมมีอีกข้อนึงครับท่านผู้ชมบางท่านสงสัยว่าแล้วอะไรจะมีไหมอะไรมีทุกชิ้นนะครับทานผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกก้านแล้วก็แกนก้านนะครับมีหมดนะครับหัวเกียร์มีครับคาบูเรเตอร์มีครับ แหวนลูกถูกครับมีครับแหวนลูกถูกผมเคยทำคลิปให้ท่าน,น้ชมได้รับชมแล้วนะครับวิธีเปลี่ยนแหวนลูกถูกราคาก็ไม่แพงค่าน้ชมเพราะว่าเครื่องเดิมของผมใช้มา 6- 7ปีก็อะไรรุ่นเดียวกับรุ่นนี้ครับมีอะไรนะครับอะไรก็เป็นของรุน่น mkc11 ครับแจกก็ได้ครับอ่าครับ แป๊เดียวนะครับเดยจะหมดแล้วครับเอาดูผลงานครับนี่งโ้นะครับขึ้นมาตรงนี้ครับท้ให้ดูการชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมับเครื่องตัดหญ้าสะบายแส่แข็งของมิตซูบูจิ2.5แรงม้าครับเป็นเครื่องสองจังหวะต้องผสม2อทีนะครับท่านผู้ชมตอบปัญหากับท่านผู้ชมครับ ก็ถามว่าเครื่องนีใช้งานดีไหมเครื่องเป็นอย่างไรบ้างบอกผมยังใช้งานดีนะครับยังไม่เสียอะไรนะครับใช้งานมาสองปีกว่าๆครับอยู่กับผมนี่รับรองครับใช้งานหนักแน่นอนครับเพราะว่ามีอาชีพทาสวนทํารารเกษตรอยู่แล้วครับมีเทคนิคดีๆมีเคล็ดลับดีๆมี เครื่องมือในดีผมก็จะนํามาบอกกับท่านผู้ชมนะครับที่ผมเคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับที่ไม่เคยผ่านการใช้งานผมก็บอกว่าไม่เคยนะครับที่ผ่านการใช้งานมาทนทานผมก็จะบอกกับท่านผู้ชมครับต้องอยู่กับผมเป็นปีนะครับถึงจะทนไม่ทนนะครับแต่เครื่องนี้อยู่กับผมมาสองปีกว่าครับไม่ได้ตัดเล่นๆนะครับตัดจริงเลยครับเพราะว่ามีอาเซียทำการเกษตรทำสวนทำไร่ทำนาครับ อยู่กับไร่กับสวนกับนานี่แหละครับนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับการทำง,งานของเจ้ามิสูฟูจิ2.5แรงเครื่องสมสวะเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งนะครับตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งครับคุณพ่อก็จัดให้ดูครับ อย่างเช็ดถูดเช็ดานครับให้มาดูเสียงที่เราครับเบาๆครับแบบเบาๆเดินไปเบาๆนะครับสบายๆได้นะครับเราได้จะหมดหน้างานนะครับคันาคันนี้ครับโรกานทั้งานครับเจ้าหน้าที่ไม่สูงสิสองจุดห้าแรงกับไปมีดสิบหกนิ้วครับโอ้โหลงตัวเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม คงกลัวมากครับงานเสร็จไวครับเรื่อก็ไม่ทํางานหนักนะครับหน้างานแบบนี้นะครับหน้างานแบบนี้สบายๆเลยครับครับอ้าวหมดแล้วครับอ้าวเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับนะครับเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับสาหรับการทํางานของ เครื่องตัดหญ้าสไปย์สายแข็งแบบนี้ครับของยี่ห้อมิสูฟูจิ MF 411 MKTE นะครับกับใบมีด16นิ้วนะครับท่านผู้ชมลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับหน้างานแบบนี้นะครับก็ทำงานใท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ